อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกครั้งนะครับ เป็นการถ่ายให้ทุกท่านได้ชม ระดับน้ำที่สูงขึ้น ครั้งที่3นะครับ ของปี 2565 นะครับ ที่ตลาด คอลอกาเวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะน้ำที่สูงขึ้น สูงกว่า 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับ สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยน้ำจะไม่ถึงจุดนี้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ นะครับ ครั้งนี้นะครับ น้ำขึ้นมา จนถึงขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆจะมีบ้านเรือนของ ชาวบ้านนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับในตอนนี้ ผมจะพาทุกท่านไปชม ให้ชมดูหลายๆมุมนะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ เพราะว่า ข้างๆนี้นะครับ มันเป็นที่สูง นะครับ น้ำก็เลยยัง ไม่ท่วมนะครับ แต่สังเกตดูด้านหน้านะครับ ที่เป็นอาคารนะครับ ตอนนี้ น้ำก็ขึ้นสูง ตอนนี้นะครับ เกือบจะถึงหลังคาแล้วนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมา ถึงระดับนี้นะครับ ใกล้ๆจะถึงถนนแล้วนะครับ แล้วก็ ด้านล่างของถนนนะครับ ก็จะมีการกัดเซาะของดินด้วยนะครับ ทำให้บางช่วงเนี่ยเกิด การกลวงนะครับ ก็ เขาทำป้ายไว้นะครับ รถใหญ่ไม่สามารถผ่านทางนี้ได้นะฮะ รถผ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ ดูแม่น้ำสายบุรีในตอนนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ ผมก็เลยต้องใช้ร่มอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้างๆ แม่น้ำสายบุรีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นถนน ที่ไว้สัญจรไปมานะครับ ก็จะมีถนนอยู่ติดกับ แม่น้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ เป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างตลาดกับ หมู่บ้านกือเมาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำท่วม เป็นสวนยางนะครับ เป็นสวนยาง ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แถวนี้ไม่มี บ้านเรือนของชาวบ้านนะฮะ ก็จะเป็นสวนมากกว่านะครับ เป็นสวนยางแล้วก็มีต้นกล้วยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เป็น สะพานที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า จุดนี้จะมีอยู่สองสะพานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ชมดูพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จุดที่สองก็จะพาไป เดี๋ยวจะค่อยพาไปนะครับ ก็ถือว่าท่วมขึ้นสูงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปชมจุดที่สองกันนะครับ นี่ก็เป็นสะพานจุดที่สองนะครับ ระหว่างตลาดคอลอกาเวกับ หมู่บ้านกือเมาะนะฮะ ก็เป็นสะพานใหม่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสะพานจะ ต่ำกว่านี้นะครับ เวลาน้ำขึ้นทีไรเนี่ยก็จะมีน้ำล้นสะพานเลยนะครับ มีน้ำท่วมสะพานเลยนะครับ ก็เลย สร้างใหม่นะครับ ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูระดับน้ำกันนะครับ สังเกตดูข้างๆนะครับ ก็จะเป็น สวนลองกองนะครับ มีต้นลองกองต้นสตอด้วยนะฮะ ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งไปแล้วนะครับ บางส่วน ก็สำหรับสายน้ำสายนี้นะฮะ ก็จะไปจรดที่แม่น้ำสายบุรีนะฮะ อันนี้เป็นคลองนะครับ อันนี้เป็นคลอง แล้วก็ไปอีกหน่อยนะครับ มันก็จะ ไป บรรจบ ที่แม่น้ำสายบุรีนะฮะ ครับก็เป็นการให้ชมดูคร่าวๆนะครับใน คลิปบรรยากาศ สำหรับน้ำสำหรับระดับน้ำที่สูงขึ้น ในวันนี้นะฮะให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ ฝนเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำจะ สูงขึ้นอีกประมาณไหนนะฮะ แต่ก็เป็นการให้ทุกท่านได้ชม ดูณเวลานี้นะฮะณเวลานี้ก็ น้ำสูงขึ้นมาระดับนี้นะฮะแล้วก็จะสูงขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรนั้น ถ้า ได้โอกาสอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมก็จะอัปเดตให้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับ สวัสดีครับ